เรื่องราวความรักของคุณช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ Queen of Cups อู Devil <laughs> ขึ้นมาสองอู The World คลิปนี้นะคะ เด่นในเรื่องความรักมากๆ Queen of Cups นะคะ ก็คือ คนที่คุณรักนะคะ คนที่เป็น คนที่คุณรัก คนที่คุณคิดถึงนะคะ เขาก็คิดถึงคุณเช่นกันนะคะ คิดถึงจนแบบแทบคลั่งนะ Devil คือความลุ่มหลงหลงไหล คืออยากด้วยอยู่ด้วยกันแบบ ตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็เป็นความรู้สึกรัก รู้สึกหวงแหน ความรู้สึก จนไปถึงความรู้สึก เรื่อง สิบแปด บวกนะคะ มากๆ แล้วก็คุณคือโลกทั้งใบของเขานะคะ และเขาก็คือโลกทั้งใบของคุณเหมือนกันนะคะ และถ้าใครที่อยู่ไกลกันถึงต่างประเทศ ต่างภาษานะคะ ต่างวัฒนธรรม เขายิ่งรักแล้วก็คิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ รักและคิดถึงมากๆ อยากมาหา แต่ตอนนี้ถ้าถ้าอยู่ไกลกันนะคะ เขาก็ยังทำอะไรไม่ได้มาก บางครั้ง เร็วๆนี้นะคะ เขาอาจจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ หรือว่ามีข่าวๆที่เกี่ยวกับเขาคุณ และเขาก็จะได้คุยกันนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าตอนนี้นะคะ เขารักและคิดถึงคุณมากๆ หลงไหลคลั่งไคล้มากๆ อยากมาหา มากๆนะคะ และคุณคือโลกทั้งใบของเขาเลยค่ะ